พระสงฆ์กราบ อันดานิมยันตังภควันตังวาจายะอภิปุตุง ปุปปากนมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อันนมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเดวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรามณิงปัจจังสเทวมนุสสังสยัง อภิญญาสัจจิกัตตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โย ธัมมเดเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปาริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สัทธังสัพยัญชนะเกวลปาริปุณณังปาริสุทธังพรัมมจริยังปกาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวกราบ อันธรรมยังธรรมาทิทุติงกโรมาเส โยโสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตามหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าวกราบ อันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาดิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จาตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ดากิเนยโย เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นตามหังสังฆังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว เชิญทุกท่าน จัดร่างกายนั่งในท่าขัดสมาธินะ เตรียม เตรียมร่างกาย ช่วงที่จะฝึก ต่อไปนะครับเรียกว่าจิตตสปา เป็นแนวปฏิบัติของพระเดชพระคุณพระราชญาณกวี รีแลกซ์ร่างกายผ่อนคลายแล้ว ตั้งกายตรงมือจับหัวเข่าสองข้าง เราจะฝึกการหายใจจิตสปาสามสเต็ปก่อน และพยายามจับความรู้สึกที่ปลายจมูก ตอนที่ลมหายใจเข้า และลมหายใจออก สเต็ปแรก หายใจเข้าลึกแรงยาวเต็มปอด กั้นไว้สามวิ แล้วค่อยๆผ่อนออก ทำพร้อมกันห้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สเต็ปที่สอง หายใจเข้าลึกแรงเต็มปอด แล้วพ่นออกมาทีเดียวให้หมดปอด เหมือนถอนหายใจ ทำห้าครั้งพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สเต็ปที่สาม หายใจเข้าลึก แรง หายใจออกเร็วแรง ทำเจ็ดครั้งพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่อยๆปรับลมหายใจปล่อยลมหายใจให้เป็นธรรมชาติ ตามธรรมชาติของเรา รับลมหายใจให้เป็นธรรมชาติแล้วประนมมือขึ้น ตั้งจิตอธิษฐานตาม ข้า ข้าพเจ้าระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 ค่อยๆนำมือซ้าย วางชิดลำตัวที่หน้าตัก ระวางมือขวา ทับมือซ้าย ขยับกาย ตรงผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ค่อยๆพลิมตาลงเบาๆ พลิมตานิดๆ ยิ้มยิ้มน้อยๆ ค่อยๆกำหนดลมหายใจ หายใจเข้ากำหนดพุท หายใจออกกำหนดโธ เข้าพุท ออกโธ พุท โธ พุท โธ เวลาต่อจากนี้ เป็นเวลา ที่มีอานิสงส์มาก ขอทุกท่าน ใช้เวลานี้ให้คุ้มค่า ให้เกิดสมาธิ ให้มีกระแส ในกลุ่มของกัลยาณมิตรช่วยดึงจิตของทุกคน เข้าสู่กระแสแห่งสมาธิ เราจะงดใช้เสียงเพื่อบำเพ็ญจิตภาวนา พอสมควร แก่เวลา เชิญ โยคาวจรทุกท่าน ดึงสติ ความระลึกได้ มาดูที่กาย ดูท่านั่งรู้มือ ค่อยลืมตาพิมพิม ประนมมือขึ้น กล่าวแผ่เมตตา สัพเพสัตตา อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังผลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ จะเตรียมกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ